คนช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้อยู่ในสภาวะวิกฤตอยู่ในสภาวะวิกฤตโอ้ยตอนแรกวิกฤตกว่านั้นอีกแต่ตอนนี้วิกฤต แบบ สภาวะวิปริต โอ้ย อ่า บาราบาราบา เบเรเบเรเบเร ผมจะไม่ลืมในการวางป้อมปืนค่ะ ไม่งั้น ไปเฝ้าพระอินทร์เลย ไป เต็มตัว เต็มตัวอย่างยิ่ง พร้อมแล้ว เออว่ะลืมไปแรกๆผมจะเป็นมือสไนเปอร์ ผมพร้อมแล้ว ไม่ยอมแพ้ เออ ไป ไป อุ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ของหน้าไปไป โหแป๊บเดียวมากันเป็นขโยงเลย เด็กเจนซี ขออนุญาตนะครับแป๊บนึง เจ็ดร้อย damage โอ้ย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  damage เจ็ดร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย เราต้องยิงรัชทุย ให้สาหายสาบสูญไป รัชทุย พวกแก๊งรัชทุยกำลังจะมาหาเรา
แค่ภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้
รัชทุย สุดท้ายก็จะได้ไปเป็นพลังเถื่อน ผมใกล้จะซื้อปืนกลแสงได้แล้ว แค่ผมปาระเบิดไป ไปหารัชทุยซะ โอเคมีตังแปดพัน อุ้ยถ้าผมซื้อไปตังผมเหลือศูนย์แน่ พอดูดิสิ ผมยังไม่ซื้อจะดีกว่าดีกว่า ปกติผมไม่ค่อยชอบใช้ปืนกลนะ มันเล็ง มันยิงระยะไกลไม่ ไม่ ไม่ได้เก่งอ่ะ เออ ผมไม่ได้ปีเรื่องแสงขนาดนั้น ผมจะต้อง ผมต้องการพลังออริชิปิเรืองแสง นะวิธีถ้าเกิดมันมาเป็นขโยงนะ นี่แหละ ปืนลูกซองของแท้ นี่ ของแท้ ของแท้ เนี่ย อันนี้ปืนของรัสเซีย ส่วนปืนของเขมร อันนี้ ลองใช้ปืนของเขมร เอ๊ยยิงทีเดียวก็ไม่ตาย เอ๊ะ damage แค่เก้าสิบ นี่ ขอให้ดูของแท้ นี่ สามร้อยห้าสิบ นี่ เจ็ดร้อย นี่ สู้ได้ป่ะเขมร นี่คลัง คลังแสงอาวุธ อยากได้อันเนี้ย เอาถ้าอยากได้อาวุธอันนี้ต้องไปหาที่โลกสอง แต่ผมไปได้แล้วไง ผมไปได้แล้วไง ซื้อปืนก่อนดีกว่าไหม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผม ไปหาปืนเนี้ยโลกสอง ไปไปกันโลกสอง ศัตรูจะโหดขึ้น หลายเท่าเลย แป๊ดแป๊ด เดี๋ยวผมจะไปลุมยิงกระหน่ำ ปืนผมมันเป็นอะไร ปืนผมมันดู อะคาเดมี่มากเลยตอนนี้ เออดูตรงนี้ก็ปกติ แต่ทำไมต้องมาซูมมันแปลก ถ้าผมออกจากตรงนี้ก็คือ จะไปในป่าเลยเนาะ เขาวงกต ทำไมเขาวงกตมันต้องมืดด้วยเนี่ย ผีผีสิง ปยอ ปืนผีสิงไหนปืนอะไร ดูหน่อย ไหนอะ อันนี้เหรอ หมื่นกว่า แสดงว่าอันนี้ก็ต้องอยู่สุดเขาวงกตเลยดิ เพื่อคนดูผมจะทำให้ได้ เพื่อคนดู ไหนเขาวงกต มันจะยากขนาดไหนเชียว โอ้โหเข้ามาปุ๊บเจอซอมบี้ปั๊บเลย โอ้โห ผมต้องเสี่ยงขนาดไหนเนี่ย ไปเลย เข้าไป อย่ามาหลอกผมเลย เนื้อผมไม่อร่อยหรอก โอ้มันกัดผมทีเดียวผมตายเลยเหรอ ผมเห็นแล้วผมเห็นประตู เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นกล่องเมื่อกี้ ซอมบี้พังประตูหน่อย อ๋อแล้วผมบักผมบักผมบัก บัก โอเค ผมพร้อมแล้ว อาคาเดเซนมีไป ถอยทับก่อนถอยทับ มีเพื่อนช่วยแล้ว มีเพื่อนช่วยแล้ว บุก บุก บุกดิ บุกเลย สู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมไม่ใช่ไก่ให้มันกิน อยากกินผมสิ เนื้อผมไม่อร่อยสักหน่อย คุณเป็นอะไรกับผมเนี่ย โอ้อยากได้อาวุธนี้ที่สุดละ เออ คือพ่นไฟมันดีนะเฮ้ยเอาจริงๆ เอาอะไรดี หัวตาบ้าคันเขาเต้าหู้ไฟฟ้ามังกรหัวตาบ้าคันเขาเต้าหู้ไฟฟ้ามังกรหัวตาบ้าคันเขาเต้าหู้ไฟฟ้ามังกรหัวตาบ้าคัน เอาไหนดีอ่ะ หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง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 สอง หนึ่งสองหนึ่ง ฉันต้องซื้อเกมเหรอ ตุยฉันต้องซื้อเกมเหรอ โอเคฉันจะซื้อเกมให้ได้เลย ผมอยากได้อาวุธ อัน นี้ ผมจะไปกับใครได้บ้าง อะไร อือหือ ทำไมมันแหลกจัง อุ้ยแหลก แหลกแหลกผมแหลก ผมไม่ใช่ไก่ให้มันกิน เบื่อแล้ว แอดมาทำไม แหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกแหลกกลับมาปกติแล้วมั้ง กลับมาปกติก็ผีอะสิ โอ้ย มันแหลกอะ อย่าให้เป็นตัว A H yes หยุดก่อนหยุดก่อน อุ้ยมันแหลกอ่ะ ผมแหลกผมแหลก โอ้ยแหลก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  แหลกดอเกิน โอ้ยเอาจริงดิ ทำไมมันต้องแหลกด้วยวะ เอ่อ ไงดี อยากได้ปืนพ่นไฟอ่ะ หรือปืนพ่นขี้นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เออว่ะ แต่ปืนนี้เป็นปืนที่ผมชอบนี่ปืนลูกซองอ่ะ อืม แหลกมากตอนนี้ โอ้ยแหลกอีกแล้ว แหลก แหลกเกิน แหลกเกินตลาด แหลกเกิน เออ โอ้ย แล้วมันแหลกอะ โอ้ย หยุดแหลกสักทีดิ What? แหลก ว่าเราผมอยากให้ซอมบี้อะเข้ามาในนี้ เพราะว่า ถ้าซอมบี้อะเข้ามาในนี้แล้วอะ มันมันก็จะนับถอยหลังหกสิบวิ ระหว่างนั้นผมก็ไปซื้อได้ ไม่ได้ไป ไปในเขาวงกตได้ มันจะดีสุดเลยนะ ถ้าแผนนั่นอะ โอ้ย เอ้าเผลอกดซื้อ อือเฮือ ขออนุญาตนะครับ จบคลิป